รายการค้าวันที่ ยี่สิบ มกราคม รับคืนโถสุขภัณฑ์จำนวน หนึ่ง โถ จากบริษัทไทยวัฒนาสามัคคี จำกัด อ้างถึงใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม และออกใบลดหนี้ให้ลูกค้า ไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า กด Workflow เลือกใบลดหนี้สินค้า เอส เอ็ม หนึ่งจุดห้า ใบลดหนี้ขายเชื่อ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงที่โปรแกรมลดหนี้ให้นะคะ วันที่ ยี่สิบ ลูกค้าใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก ซี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ บริษัทไทยวัฒนา เราจะเข้าไปค้นหาเอกสารที่ต้องการลดหนี้นะคะ เลขที่ภายใน ใส่จุดกด Enter ค่ะ เราจะเลือกเลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ ต้องการลดจำนวน yes ค่ะ เราจะลดจำนวนโถสุขภัณฑ์หนึ่งโถนะคะ ตอนนี้รายการค้ามีสองรายการนะคะ เราลบรายการค้าอ่างอาบน้ำออกค่ะ โดยกดที่รายการอ่างอาบน้ำและกดตรง เอฟ สาม เพื่อลบสินค้านะคะ กดลูกศรขึ้นค่ะ รายการจะหายไปนะคะ ที่โถสุขภัณฑ์เราลดจำนวนหนึ่งโถนะคะ ไปที่จำนวนค่ะ ใส่เลขหนึ่งค่ะ ตรวจสอบรายการนะคะ ใบลดหนี้เงินเชื่อ โถสุขภัณฑ์หนึ่งโถ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ โดยเดบิตสินค้ารับคืนและส่วนลด หกพันเก้าร้อย บาท เดบิตภาษีขาย สี่ร้อยแปดสิบสาม บาท เครดิตลูกหนี้การค้า เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสาม บาทค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ไม่พิมพ์กด No ค่ะ เสร็จสิ้นสำหรับรายการค้าวันที่ ยี่สิบ มกราคมค่ะ